สวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติจะมารายงานสถานการณ์โควิด-19 ประจำวันที่ 12 มกราคม 2564 ครับ วันนี้ครับยอดผู้ป่วยรายใหม่ 287 ราย พบว่ามีการติดเชื้อจากการเฝ้าระวังนะครับ 153 ราย การค้นหาเชิงรุกในชุมชน 125 ราย และผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศเข้าสถานที่กักกันของรัฐจำนวน 9 ราย รวมแล้วผู้ป่วยยืนยันสะสมนะครับ 10,834 ราย พบว่าหายป่วยแล้ว 6,732 ราย เพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ 166 ราย และยังมีผู้ที่ยังต้องรักษาอยู่นะครับ 4,035 ราย ซึ่งผู้ที่รักษาอยู่ พบว่ามีอาการหนักนะครับ ถึง 28 รายเลยทีเดียวนะครับเสียชีวิตคงเดิมนะครับจำนวน 67 คนนะครับข้อมูลนี้นะครับเพื่อให้พี่น้องอสมได้ ดูแลพื้นที่ของตัวเองนะครับคอยคัดกรองสอดส่องดูแลนะครับเป็นตาสับปะรดในหมู่บ้านนะครับ ผู้ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะครับจะต้องดูแลและก็กักกัน ไว้ 14 วันนะครับเหล่าพี่น้องอสมก็ต้องไปคัดกรองจนครบ 14 วันนะครับหากว่า มีผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงมีอาการไม่สบายก็ต้องรีบแนะนำให้ไปพบหมอที่โรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะครับ จะได้เข้าระบบการรักษาได้ทันท่วงทีนะครับ วันนี้นะครับจังหวัดที่เพิ่มขึ้น ก็คือ เป็นจังหวัดที่ 59 นะครับก็คือจังหวัด101นะครับแล้วก็ขอชื่นชม 18 จังหวัดนะครับที่ยังไม่มีผู้ป่วยเลยนะครับพี่น้องอสมครับอย่าลืมนะครับ DMSTT อยู่ห่างไว้ใส่แมสกันมันล้างมือตรวจให้ไวแล้วก็ใช้แอปหมอชนะนะครับ พี่น้องอสมทุกท่านครับถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยแชร์ต่อให้เพื่อนๆอสมด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านจะได้รับข่าวสารที่ดี ที่มีประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไปและถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังให้ท่านเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและเป็นกำลังใจมาโดยตลอดขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ